สวัสดีครับสวนฟาร์มความสุขครับความสุขยังไงตีคนกันเนี่ยได้ปลามาพองงัววันนี้ตลาดนัดภูทองจังหวัดพะเยานัดวันที่31มีนา2568เนาะมาพอกูนี่ห้องไว้57กับ57,000เอาแต่ก็บ่ถึงหรอกนะตัวสาวปลายแม่ซื้อยังอยู่ครับ ตัวหมื่นหมื่นปลายปูนี่ขายไป35,000ครับ มันผอม
มันต่างกันมันนี่มันราคา8,000ก่อนบ่ อันนี้มันราคา5,000 5 6 7 8อยู่สามตำแหน่งก่อนน่ะ มันจะอยู่ตำแหน่งเดียวดู สามตำแหน่งก่อนนะมันขึ้นไปน่ะ ไอ้กา ไปเรื่อง3 วันก็ตัวแต่งแล้วหัวน่ะ
งัวเหล่ ขวามือนี่เนาะกูนี่เปิ้น อยากได้ตัว25ครับขายไป24เกิง กูนี่เนาะงัวสาวปลายครับถ้าอัดก็ได้25 25ปลายได้อยู่ครับ งัวเหล่กำลังมาครับขออ้วนๆตุ๊ๆก่อนครับงัวอ้วนไปก่อนกูไม่ลูกนี่ครับ26เกิงครับนี่นะ
หมดแต่ว่าเหลือหันสามก่อน ครับ ครับ
งัวงามเหมือนมีคนซื้อเลี้ยงครับถ้าใครอยากได้งัวงามก็ติดต่อมาได้ครับตามกาดนี่ถูกเดี๋ยวไปซื้อที่บ้านก่อนนะครับ ตัวนี้หมื่นปลายครับ
ครับ โอ้โหกันนะ
13,000 14,000 15,000แล้วแต่การได้มาถูกมาแป้งของปอก้าแล้วก็
ครับเลย ยังบ่ซื้อเลยก็บ่
การขายต่อของนายห้อยใหญ่ที่เปิ้นมารับซื้อเนาะอ้วนๆที่นี่กันขายดีครับ10ปลายหัวปูป่อพันครับตัว30,000ปลายครับนี่30,000ปลายเคี้ยว4เคี้ยว6แล้วครับ
ของขายหุ่น นี่ของขายหุ่นนี่ น้อง
หัวเป็นกูนะ มี2ตัวครับอันนี้ไปซื้อมาเอง30ปลายพ่อแม่พี่น้องมีก็เอิ้นกันมาได้ครับ0917162906ตลาดนัดภูทองพะเยาครับเนี่ยแม่ซื้อนัดที่แล้วยังอยู่ครับตัวหมื่นปลาย11 12ตัวมักอี้นะถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อมาได้ครับแม่ซื้อเนี่ยแม่ซื้องัวงามมาเดี๋ยวนี้คือ ขายบ่ค่อยได้ครับ ไปเอางัวขอบงัวโค้งงัวปู้ไปก่อนช่วงนี้เนาะ ชาโรเล่อ้วนๆตุ๊ๆถ้าใครมีก็เอิ้นมาครับ อย่างตั้งหน้านี่ก็ตัว10ปลาย10ปลาย10ปลายน้อยๆ10ปลายแก่ๆตัวกลางนี่ก็13,000ตัวแคมติดหัวนั่นก็14,000ครับแล้วก็ตัวอ้วนๆ2ตัวก็ตัว20,000เนี่ยงัวขาบงัวโค้งเนี่ย ตัวหมื่นปลาย11,000 12,000ครับถ้ามีใครมีก็ขายราคานี่แต่แม่งัวส่วนมาก เปิ้นก็บ่ค่อยได้ขายกันครับเอาไว้เลี้ยง ตัว น้อยนี่ก็หมื่นปลาย13,000 14,000เนี่ยตัวนอนก็ ตัว10แก่ๆถึง20ต้นๆครับ ราคาอยู่ประมาณนี้เนาะ มาพอป่องัวป่อใหญ่นะครับตัว40,000ปลาย40,000แก่ๆ50,000ต้นๆเนาะถ้าอ้วนถ้าตุ หัวใส่นี่เนาะหัวใหญ่ครับ เอามาพอราคาเผื่อ พ่อแม่พี่น้องจะได้ขายงัวบัลลำนะครับ ตัว20,000มาขายตัว15,000ตัวหมื่นปลายน้อยๆมันก็บ่ใจเนาะ อันนี้ก็ยังตัวใหญ่จี้ก็บ่ใจว่าขายตัว30,000ก็บ่ใจครับ งัวปู้ชาโลเล่ตัวนี้ครับ ปอทวนซื้อกับปอเกิดไปนี่30,000ปลายครับ ปู้นี่แก่ครับ แก่อ้วนดีอยู่ พองัวแหลวงัวหยังก็นะตามนั้นนะครับ ตัวลุ่มหมื่นหมื่นปลายของตัวปู้นี่ก็13 14เต็มที่นะครับ ซื้อไปซื้อหน้าคอกก็11 12พอกล้าก็มากินปลายเนาะ งัวปู้นี่ก็20,000แก่ๆ30,000ต้นๆเนาะแล้วแต่อายุงัวครับงัวก๊อกงัวแก๊กงัวแม่งัวก็7-8ปัน9ปันถ้าอ้วนๆก็ถึงหมื่นถ้าโค้งใหญ่ๆก็หมื่นปลายครับ ปูดำนี่ก็หมื่นปลายครับปลายแก่ๆถ้าอ้วนๆตุ๊ๆก็20,000ต้นๆน้อยๆนะครับ อายุงัวก็ประมาณนี้ ไปพองัวของปีโอเนาะ หมื่นปลายครับ งัวปู้ปู้น้อยนี่ก็หมื่นปลาย
ตัวไหนนะป่าโอนี่กะ
งัวขาบงัวโค้งอย่างแม่มันนี่ก็ ตัวหมื่นหมื่นน้อยๆครับแม่พ่อแม่งัวกับลูกงัวด้วย ราคาบ่จะเต่ากันครับงัวปู้นี่มันแพงครับ งัวแม่มันถูกครับ ถ้าใครอยากซื้อเลี้ยงก็ซื้อตอนนี้ครับตอนแพงๆอย่าไปหาซื้อกันครับซื้อตอนมันถูกๆนี่ครับนี่ ตัวหมื่นหมื่นน้อยๆเนี่ยแม่ซื้อแม่งามๆแต่ก่อนขาย20,000 30,000 40,000นี่ตัวนี้11,000นะขายกาด11,000ซื้อหน้าคอกมันจะ ไปซื้อพ่อแม่พี่น้องได้ตัวใด8,000บ่จะขายบ่ครับ9,000บ่จะขายบ่ครับยากครับบ่ค่อยได้ขายยกเว้นคนที่เปิ้นยอมเนาะ อันนี้ก็ นี่ก็งัวสเปกครับงัวหมื่นปลาย12,000 13,000 14,000อยู่ประมาณนี้เนาะ ตีเอฟตีเบอร์บ่เดียวบ่เกี่ยวเลยครับเลือดร้อยเลือดปันจะได้กระจ่างเป็นตีเนื้อหมดครับบ่มีคนเลี้ยงเนาะบัดเดี๋ยวนี้ มีคนห่มละงัวสเปกก็11,000 12,000ยังว่าเขาก็บ่ขายครับ11,000 12,000ก็ได้ อย่างลูกปุ๊บนะครับลูกลุ่มหมื่นใกล้ปีใหม่แล้วก็ขายดีครับต่อ6,000 7,000 8,000บ่เกินหมื่นครับเอาไปปุ๊บไปจับกันครับเอาไปจับตอนปีใหม่นี่มันขายดีครับ เปิ้นเอาไปเริ่มตอมไว้พอปีใหม่ก็จับค่ากับแบ่งพูดกันมันได้นักครับงัวบัดเดียวนะมันถูก งัวไทยเนี่ยครับตัวที่มันมีบักกี้ผุ่นนี่ได้ดีครับถ้าใหญ่ล้ำไปก็มีคนเอาครับพูดมัน เสี่ยงเพราะว่าถ้าตัวใหญ่ล้ำไปก็บ่หมดครับ ต้องหารคนหลายคนเนาะแล้วก็งัวน้อยงัวหนุ่มนี่เขาว่าจีนมันล้ำครับอย่างตัวนี้ก็8,000 9,000ครับ ถ้ามาขายกาดก็ถ้าตัวอ้วนๆก็ได้หมื่นครับตัวนี้ก็หมื่นปลาย อย่างงัวแม่นี่มันถึงถูกนะครับ งัวแม่หมื่นต้นๆคู่แม่ลูกหมื่นปลายก็มี งามๆ20,000ปลายประมาณนี้ครับ เฮาปาว่าพองัวตีว่าทำไมเป็นงัวเปิ้นว่างัวขึ้นงัวขึ้นนี่ครับงัวเฟรมนี่ครับงัวตีตัวที่เอาขึ้นเนาะกับตัวนี้เนาะงัวตีมันมาอ้วนๆตันๆจ้ะนี่แล้วว่างัวที่เป็นหมันงัวหมันราคาดีหรืองัวแม่ลูกก่อนนะครับประเดี๋ยวนี้ ไปเอาไปต่างอีสานกันที่ว่าขึ้นนี่งัวจ้ะนี่ครับเพิ่นกำลังเก็บกันอยู่พอเก็บจีแล้วก็ให้ขยับเขยื้อนราคาอาจจะขึ้นไปแหม คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับตลาดนัดภูทองจังหวัดพะเยาครับเปิดทุกวันจันทร์ ตั้งแต่ตี 4 ตี 5 ก็มากันได้ครับ ถ้าใครอยากคัดงัวก่อนก็นั่นนะครับ มาวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ได้ มาเลือกผ่อก่อนเนาะ นายฮ้อยตี้อยู่ประจ๋ำก็ดูต่างเลือกหน้อยครับ แต่ถ้าวันจันทร์ก็เกิ่งตอน มันก็จะบ่ตันเปิ้นครับ ป้อก๊าใหญ่เปิ้นก็เอาไปหมดนะครับ ถ้ามาแอ่วมานี่ก็มาปะกั๋นนะครับ 0917162906 ครับ อันนี้ก็เป๋นรถพ่วงตี้เปิ้นจะเอาไปตางอื่นตางไก๋เนาะ ไปเพชรบุรี ตางอีสาน ตางจังหวัดตาก ออกไปตางนอกเป๋นป้อก๊าใหญ่เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามไว้ตวยด้วยครับ สวนฟาร์มความสุข ปาป้อแม่ปี้น้องมาผ่องัว ราคางัว ราคางัวจะได้ขายงัวบ่ล้ำกั๋นครับ ราคา 20,000 ไปขาย 15,000 นี่ยุ่งเลยนะครับ